สวัสดีค่ะ วันนี้ได้ออกมาที่ไร่นะคะ พามาชมบรรยากาศอีกแล้วนะคะ เนี่ย โอ้ ร้อนเลยค่ะ เราก็จะมา ทำ อะไรกิจกรรมเล็กๆน้อยๆนะคะ เนี่ยเราก็จะมีเถียงนาน้อยอยู่ที่ไร่นะคะ ปลอดโปร่งโล่งสบาย นะคะ วันนี้ก็จะมา เผาถ่านเนาะ ข้างหน้านู้นเขากำลังเอาลงจากรถนะคะเอาไม้ลงจากรถ เราก็กลับมาที่แคมป์น้อยๆก่อน เรากำลังจะก่อไฟ ปฏิบัติการหุงข้าวเนาะเพราะที่นี่มันไม่มีไฟฟ้า นะคะ ก็จะพามารับลมเย็นๆเนาะ เนี่ยเราก็นำอุปกรณ์มาจากบ้านนะคะ เราก็จะมาหา กล้องหมุน เราก็จะมาหาเอาข้างหน้าเนาะ จะเรียกว่ากินข้าวบ้านกินข้าวป่าเนาะ แล้วก็จะมีมะละกออันนี้เราก็จะมาตำมะละกอเหมือนเดิม ทำง่ายๆเนาะ วิถีบ้านๆรอบบริเวณนะคะ ตอนนี้ยังแดดยังร้อนอยู่ ยังเหนื่อยกันอยู่นะคะ เหนื่อยในการเดินทาง ก็ไกลนะคะ10-20 กิโล จากบ้านพักมาที่ไร่นะคะ เราก็จะมาก่อไฟจะติดไหมเนาะ ไปทำแบบวิถีชีวิตบ้านๆนะคะ แล้วก็จะ เริ่มปล่อยน้ำแล้วนะคะ เริ่มจะปล่อยน้ำไปสู่ ไร่ ป่าไผ่นะคะ สวนไผ่เนาะ ก็จะมีประมาณ3 ไร่นะคะ แล้วที่พื้นที่นี้ประมาณ3 ไร่เนาะ ก็จะลงไผ่ไว้เป็นหลักเลยเนาะ แล้วก็มีกล้วยฝั่งโน้น เนาะ แล้วก็จะมีเสบียงเรามา อยู่ในเถียงนาน้อยเนาะ ห่างจากบ้านหมู่บ้านมาก็ประมาณกิโลกว่าๆเนาะ ก็ถือว่าไม่กันดารมาก นะคะ ก็มีเปลขาดๆแล้วเราก็ซ่อมแซมพอได้ใช้เนาะ บ่ายๆคล้อยแล้วก็กลับแล้ว ทุกวันหยุดเราก็จะมาอย่างนี้นะคะ ร่มรื่นร่มเย็นดีค่ะ ไผ่แล้วก็ลม เย็นสบายนะจ๊ะ อากาศบริสุทธิ์มากเลย อยากให้เพื่อนๆมารับอากาศแบบนี้บ้างเนาะ ถ้าใครยังหมกมุ่นอยู่ในแต่ ตึกรามบ้านช่องที่ ขาดอากาศ บริสุทธิ์เนาะ ยังไงก็ขอให้รักษาสุขภาพนะคะ เป็นห่วงเพื่อนๆทุกๆท่านนะคะ ขอบคุณกำลังแรงใจที่รับชมค่ะ